ก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่อำแดงไต้ฝุ่นนะคะที่เราเคยมาทานกันคุ้นเคยเหมือนเดิมอยู่แล้ว แต่ณตอนนี้ชั้นสองของอำแดงไต้ฝุ่น เราได้ทำเป็นมาดามไต้ฝุ่นนะคะ Passion Dining ซึ่งจะแบ่งโซนนิ่งตรงส่วนนี้ decoration decoration ขึ้นใหม่เลยนะคะเพื่อทำให้เป็นห้องทานอาหารที่เป็นส่วนตัว แล้วก็จัดอาหารที่เป็นเสิร์ฟเป็นคอร์สให้นะคะ เพราะฉะนั้นอาหารของมาดามไต้ฝุ่น เขาจะเป็น Passion Dining ที่ให้ประสบการณ์การชิมลิ้มรสอาหารในรูปแบบใหม่นะคะต่างจากอาหาร à la carte ของอำแดงไต้ฝุ่นนะคะ เพราะว่าอาหารตรงนี้จะเหมือนอาหารของการเดินทาง มี story ในอาหารทุกอัน แล้วก็ รังสรรค์เมนูต่างๆ ที่เสิร์ฟเป็นคอร์สนะคะ มีเรื่องราวประกอบนะคะดำเนินเรื่องของอาหารทุกตัวแล้วก็แหล่งที่มานะคะให้ได้ ลูกค้าได้ชิมประสบการณ์ใหม่ๆ ลิ้มรสอาหารไปกับมาดามนะคะ ยังไงเชิญนะคะ ร้านก็เปิดทุกวันแต่ส่วนของมาดามเนี่ยก็คงจะเปิดตอนช่วงของดินเนอร์นะคะ เริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป ลูกค้าก็ต้องจองมานะคะ เพราะว่าบนนี้จะค่อนข้างจำกัดพื้นที่นะคะ เราจะรับจองได้ประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะต่อกรุ๊ปหรือเป็นสองท่านขึ้นไปก็จองมาได้เลยค่ะ เช็คมากับทางอำแดงไต้ฝุ่นนะคะ ยังไงเรียนเชิญนะคะ